โลตัสโลตัส สวัสดีทักทายคนรักชวนชมยามเย็นครับ วันนี้พามาดูเจ้าเพชรบ้านนาที่ผมเข้าลวดไว้วันนี้เนาะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูก่อนที่จะเข้าลวดนะ ผมก็ ทำการตัดแต่งกิ่งไปเนาะหนึ่งกิ่ง สองกิ่งสามกิ่ง มันซ้อนกันอยู่ผมก็ ที่แรกจะทำห้าเสาไงห้าเสาเอ๊ะดูมันห่างไป ก็กลายเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเสา ก็สวยดี เดี๋ยวนี้ก็รอโตอย่างเดียวอันนี้ก็ เดี๋ยวเก็บรายละเอียด อันไหนมันยาวก็เดี๋ยวตัดทดตัดทดให้มันได้วงของมัน แนวทางการแต่งเพชรบ้านนาเราก็ดูฟอร์มของแต่ละต้นครับว่าฟอร์มเขาขึ้นมายังไง ถ้าเป็นฟอร์มอย่างนี้อ่ะเราดูตั้งแต่เล็ก กิ่งอิเล็กเขะขะไปหมดเลยนะ อันนี้ต้องปล่อยให้โตก่อน ให้มันโตไปเลย แล้วเราไปเดี๋ยวไปเราไปตัดทิ้งเอา เนี่ย แบบนี้กิ่งอิเล็กเขะขะปล่อยให้มันโตไปเลย เดี๋ยวค่อยมาตัดทิ้งเอาทีหลัง ตอนนี้ก็หมายมั่นปั้นมือไว้หน่อย เป็นต้นโชว์ <laughs> ต้นโชว์ต้นโชว์ ต้นนี้ใบ ใบจะออกเงินเงินเงินเยอะกว่าอีตัวนู้นหน่อย ตัวนู้นจะเขียวเข้ม อีตัวนี้ไม่เข้มอีตัวนี้จะออกเขียวบอลบอล สีบอลจะเยอะกว่าตัวนู้น ทีนี้ก็รออย่างเดียวแล้วครับ รอเลี้ยงเมนเลี้ยงเมนให้ใหญ่ เลี้ยงเมนให้มันใหญ่ ถ้าเมนมันใหญ่ขึ้นตู้มันจะดูสวยกว่าอีกอันนี้เมนเล็กไป นี่ก็เลี้ยงเมนอย่างเดียว อยากให้ได้ผมอยากได้เมนใหญ่กว่านี้อีกหน่อย ถ้ามันใหญ่กว่านี้นะสวยมากเลยอันนี้ มันเล็กกว่ากิ่งนี้อีก พอๆกันเลยนะ อยากได้เมนใหญ่ พอดีไม่ได้ตัดที่ช่วงแรกไม่ได้ตัดมันน่าจะมาเลี้ยงสองกิ่งนี้ มันก็เลยทำให้ไม่ใหญ่ นี่ผมก็เลยตัดออกหมดเลยนะ ทีนี้จะได้มาเลี้ยงเมนให้มันใหญ่ขึ้น นี่จะเป็นรูป นะดูมุมสูงมุมสูง สวยนะ เดี๋ยวรายละเอียดค่อยมาเก็บทีหลัง ทีนี้ก็ปล่อยยาวๆไปเลย เก่งได้แล้วเดี๋ยวทีนี้ก็ รอบเปลี่ยนดินก็แต่งรากไปเรื่อยๆอันนี้กระถาง น่าจะหกสิบ ห้าสิบกระถางห้าสิบ ขึ้นแปดสิบก็ไม่น่าเกลียดแล้วเนี่ยเพราะว่า หกสิบมันก็จะเต็มพอดี ใส่เจ็ดสิบกำลังดี เดี๋ยวรอบต่อไปขึ้นกระถางเจ็ดสิบ ดูมุมนี้ก็สวย นะมุมนี้สวย ให้เห็นเมนหน่อยเออ มุมนี้เห็นเมน มุมนี้ก็จะสวยหน่อย